วันนี้เราจะพามาเที่ยวที่ Seoul Tower นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นกระเช้าไปนะครับ ทางขึ้นมา Seoul Tower นะครับ มีทั้งเป็นกระเช้าแล้วก็ตรงนี้นะครับ เป็นบันไดขึ้นมานะครับ ขากลับอาจจะได้เดินลงไปนะครับ เก็บภาพบรรยากาศ
อย่ามั่นมาก
ตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นไปบน Seoul Tower นะครับ หลังจากลงกระเช้ามาแล้ว โอ้พวงกุญแจเยอะเลยครับ อาจจะเยอะขนาดนี้
ถ้าฉันมีเวลานะ
โอ้เหนื่อย ตรงนี้คืออะไรครับคุณ เดี๋ยวมาดู โอ้ ที่ชมเมือง โอ้ สวยมาก โอเค ทำอะไรตรงนี้นะ
นี่
ลืมแจ้งค่าขึ้นกระเช้านะครับ เมื่อกี้ เป็นเงินวอนนะครับ 10,000 กับอีก 400 วอนนะครับ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณ 280 บาทต่อ 1 คนนะครับ โอ้มีอะไรข้างหน้า เดี๋ยวมาดูครับ เสียงอะไรเอ่ย
입니다.
ถ้าไม่เสียง
창검은 일반 장검보다 짧은 검을 사용하기 때문에
ทำไมเสียงเป็นแบบ
좁은 공간에서 자유롭게 공격과 방어를 할 수 있는 것이 특징입니다.
นั้น ถ้าฟังคำอยู่ข้างหลังเลยนะ
Twin sword is shorter than normal one, so it is good to use it in a small place.
เหมือน ผัด มือหนูเก่งไปหมดแล้ว ดาบจริงฟันไม่ไผ่ยัง แม่คนนี้ก่อน
제도검은 조선 후기 우리 군사들이 가장 많이 배우고 사용했던
พ่อมีหรอก
ครับ
검법입니다. 제도검은 사방에 적이 있다고 가상하여 전후좌우로 검을 구사하도록 되어 있습니다. 제도검 was the most popular and well learned by Joseon soldiers.
พ่อมันไม่ได้มีนักดาบแค่นี้นะ มีอีกหลายตัว มีหลายคน อยู่ในเรื่องลูฟี่มันก็มีนักดาบ พ่อ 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 พ่อ
짧게 잡아야 되겠다. 어우.
ครับข้างหลังก็เป็นการแสดง โชว์ของ ประเทศเกาหลีนะครับเป็นประวัติศาสตร์ นักรบของเขานะครับ โชว์ได้สวยงามมากนะครับสง่างามมากนะครับแข็งแรงนะครับ น่าชมมากๆ โอเคเดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นๆของ Seoul Tower อีกก่อนนะครับ วิวสวยมากๆ เดี๋ยวตอนนี้เรามาดูผังของตึกก่อนนะครับ เราอยู่ตรงนี้หรือเปล่าตอนนี้ น่าจะอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้เป็นร้านกาแฟนะครับแล้วก็เป็น shop ร้านอาหารตรงนี้นะครับ แล้วพอวิ่งขึ้นมา โอเคตรงนี้เป็นร้านอาหารนะครับ ไปข้างบน ตรงนี้ จุดถ่ายรูป ร้านกาแฟ gift shop นะครับตรงนี้แล้วก็ restaurant นะครับ ตรงนี้จะเป็นผังของตึกนะครับ ก่อนจะขึ้นไปเดี๋ยวเราไม่รู้หรือเปล่าเดี๋ยวเรายังไม่รู้นะครับว่าจะได้ขึ้นไปหรือเปล่านะครับ โอเคตึกจะทรงนี้ นี่ โอเค เดี๋ยวเราเดินขึ้นมาชั้น2นะครับ จุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ คู่รักนะครับมาถ่ายรูปกันนะครับ อุ้ย พวงกุญแจเต็มเลย โอ้โห พวงกุญแจเต็มเลยนะครับ ก็ คู่รักนะครับก็จะมาเกี่ยวตรงนี้นะครับ เหมือนกับว่าเป็นตัวแทนความรักให้เหนียวแน่นนะครับ ไม่ให้หลุดออกจากกัน ได้นะครับ พูดอะไรเนี่ย <laughs> เยอะเลย วิวสวยมาก เต็มเลย ตรงนี้ก็เป็นโซลทาวเวอร์นะครับ โอ้ โอ้โหบรรยากาศเมืองฝั่งนี้ น่ากลัวจัง บรรยากาศกรุงโซลนะครับ ประเทศเกาหลีใต้นะครับ เหมือนหมอกจะเยอะมาก ไม่หมอกก็ฝุ่นนะครับ แบบนี้ มองไม่ค่อยเห็นเมืองเท่าไหร่ โอเค คู่รักเยอะมาก จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ ใครมาประเทศเกาหลีแล้ว ก็ไม่ควรพลาดนะครับจุดนี้ โซลทาวเวอร์นะครับ ก็ คนเยอะมาก แล้วบรรยากาศดีด้วยนะครับ
ได้ภัยพิบัติหายไปและการเปลี่ยนแปลงของโชคลาภก็มาถึง การขับไล่ต้นไม้ที่ตายแล้ว ฤดูใบไม้ผลินั้นมาแล้ว ในที่สุดความโชคดีก็กลับมา สินค้ามีความเจริญรุ่งเรือง การงานบริหารก็สำเร็จ แม้จะล่าช้าก็ตาม
โอเค ตรงนี้
สายเสียง
ดูดวงดูดวง ทุกๆคนกำลังดูดวงอยู่
ดังนั้นแม้ว่าคุณจะสะสมสิ่งเล็กๆคุณก็สามารถทำใจที่จะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่และเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ บางครั้งจะมีข้อสงสัย
เออ
ข้อหมูให้น้าอุ๋ยได้ไหม
ฮะแลกเหรียญก่อน
หนูขอหมูให้น้าอุ๋ยนะ น้าอุ๋ยเติบปีมาเหรอ
นะครับ
แล้วก็หมุนครับ เอาวางลงแล้วก็หมุน
เดี๋ยวนะ
ครับ หมุนทีนี้ เอาใช่ไม่ใช่เหรอ
หมุนตั้งไหน
หมุน
ไม่หมุนอย่าพึ่งนะ
แปลว่าได้บ่เนี่ยก็บ่ไป ผู้ดีจี ไปทุบมาให้นะ
อืม
ไปทุบมาให้นะก่อน
กินก่อน โอเค พอกดแล้วก็มาทุบนะครับ พอกดแล้วก็จะได้เป็นก้อนๆกลมๆออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาทุบ แล้วก็อ่านข้อความด้านในนะครับ เป็น เหมือนเสี่ยง CMC ที่บ้านเรานะครับ แต่ที่นี่ต้องเสียเงินนะครับ ต้องหยอดเหรียญเสียเงิน ทุบแรงๆเลย
ให้หน่อย
หืม
พ่อทุบไม่ได้อย่าหนูค่อยทุบ
มา
คุณสามารถจัดงานของคุณ
โอเค ได้แล้ว อ่ะอ่านให้ฟังหน่อยครับ
안녕하세요 เด้เด้ เด้
เอ้ยก็สิกด
โอเค
เอออ๋อดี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 โอเค โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ พามาเที่ยวโซลทาวเวอร์นะครับ แต่ไม่ได้ขึ้นไปเลย ไม่ได้ขึ้นไปเลยนะครับ คนเยอะมาก โอเค แล้วคลิปหน้าจะพาไปที่ไหนก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ยังอยู่ที่เกาหลีนะครับ โอเค แค่นี้ก่อนนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย